หุ้นเด่นของเราวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็นหุ้นที่ลงมาเยอะนะตอนนี้คือพยายามเลือกหุ้นที่ราคาแบบอยู่ที่ฐานข้างล่างจะได้มีดาวไซด์จำกัดนะครับเวลาตลาดผันผวนเจอแรงขายเนี่ยจะได้ถูกกระทบน้อยนะวันนี้เลือกตัว JR มา ต้องย้ำเลยนะครับว่า JR เราไม่ได้เล่นงบ Q3 นะเพราะว่างบ Q3 ของ JR เนี่ยจะชะลอตามกลุ่ม รับเหมาเหมือนกันเลยก็คือโดนล็อกดาวน์โดนปิดแคมป์นะครับ JR เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบไปเปิดหน้างานแต่ว่าเขาต้องเข้าไปหน้างานที่ STEC ทำอยู่เพราะฉะนั้นพอ STEC เปิดหน้างานไม่ได้เนี่ย JR ก็เข้าไปทำงานไม่ได้เหมือนกันนะครับ เลยทำให้กำไรเนี่ยจะชะลอแต่ว่าภาพก็จะเหมือนกันนะครับไตรมาสที่4จะฟื้นแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะกลับมาโตแรง ส่วนงานในมือเนี่ยปัจจุบันก็มีอยู่มาสัก 5,000 ล้านนะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะได้งานใหญ่ก็คือ ตัวการเปลี่ยนสายฟ้าอากาศเป็นสายฟ้าใต้ดินของรถไฟฟ้าเหลืองชมพูในเฟสที่2ซึ่งเฟสแรก JR ได้งานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเฟส2ก็เรียกว่า มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้งานตรงนี้เข้ามาเพราะฉะนั้น backlog เนี่ยน่าจะทะลุหมื่นล้านไปเลยแล้วก็เมื่อต้นรายการเราก็เกริ่นไปแล้วว่าเรื่องของการเมืองต่างๆเนี่ยก็ไม่รู้จะยังไงนะเพราะว่าประชุมพรรคกันถี่เหลือเกินช่วงนี้นะครับอาจจะเลือกตั้งเร็วกว่าคาดก็ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดยปกติกลุ่มที่แบบเป็นงานภาครัฐอะไรเงี้ยก็จะถูกกระทบในแง่ของ sentiment ว่าโปรเจกต์อาจจะ delay แต่ถ้า JR ได้งานตรงนี้เข้ามาตุนไว้แล้ว backlog หมื่นกว่าล้านเนี่ยต้องบอกว่า secure ไปเลยนะครับ 3-4 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราเรียกผลกระทบน้อยมากราคาอย่างที่บอกว่าย่อลงมาเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นระดับที่เรียกว่าใกล้ๆกับ low ของเขาในชีวิตนะแล้วก็ในขณะที่กำไรกำลังจะ bottom แล้วในไตรมาสที่3นะครับ ราคาตรงนี้เลยมองว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากในการเข้าซื้อลงทุนนะครับย้ำว่าเป็นการซื้อลงทุน แล้วก็เรามองปีหน้าเนี่ยราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่10 บาทนะครับก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้นะครับ